เป็นตัวแทนของเขาเพราะว่า
อ่า ตรงนี้ครับเชฟอ่า
เดี๋ยว หัวหน้ากลุ่มเดี๋ยวก็จะเอาไว้วันหลัง
เชิญครับเชฟ
ของผมเป็น มีคือให้ร่วมการแสดงความคิดเห็นว่าเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นั้นให้ประโยชน์และมีคุณค่าอย่างไร ข้อหนึ่ง ต้องมีรางวัลและมีน้ำใจตอบแทนให้เขาให้มีกำลังใจในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ข้อสองสนับสนุนให้เขามีความเจริญในหน้าที่การงานและ ในองค์กรของเราให้ดียิ่งขึ้นข้อสาม สนับสนุนบุคคลนั้นให้เป็นบุคคลตัวอย่างในองค์กรของเราตลอดไป และสนับสนุนให้เขาได้มีกำลังใจในการปฏิบัติ ปฏิบัติงานในการทำงานในองค์กรของเรา ให้ดีตลอดไป
ครับครับผมตบมือขอบคุณครับเชฟ ส่งได้ครับเชฟครับ ส่งตีล่ะ พูดตัวล่ะ จะโชกผมเหรอครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เอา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 กระดาษกระดาษกระดาษขอกระดาษคำตอบเชฟเชฟไม่ต้องมือสั่นเชฟผมบอกแค่นี้อ๋อมันจดไว้เหรอฮะเดี๋ยว ทำไมเอามันไม่ละเอียดเดี๋ยวให้หัวหน้าเขียนมาส่งเพิ่มเติมนะครับ